โอ้มันเจ็บตก
อย่าเปิดจะเปิดน้ำจะเข้า
ไม่ได้ต้องให้อากาศมันนั่น
ปิดแอร์ดิ
ปิดหรอก
โอ้ลูกเห็บตก
โอ้เมื่อกี้แรงมากเลยอ่ะ ป้ายโดนหล่นแล้วอ่ะขูดแล้วมั้งอ่ะ
เออ
เออ ขี่ลงมาไปข้างล่างรถมิวเนี่ยมันจะลงได้เหรอ
ได้ ยังไม่ถ้าอยู่เมื่อกี้ได้ไม่โดนละป้ายอ่ะไม่ว่าละ
โอ้มาแล้วเมื่อกี้
ต้องไปดูรถ ป้ายโดนรถปั้งอ่ะเมื่อกี้ อันนี้ละ โอ้ลูกเห็บตกแม่
โอ้อันนี้ไม่ใช่ป้ายมิวมันเป็นอันเหล็กอะไรไม่รู้นะ เหล็กข้างๆอ่ะ